ท้ายข่าวฟ้าวันใหม่ครับพี่เบิ้ม
ครับ ก็มีเรื่องเศรษฐกิจหลายเรื่องนะฮะ
ครับ
ก็เมื่อวานนี้เป็นอีกวาระหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับและหัวหน้าคสช.ได้ให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประจำประเทศไทยก็คือนายมูฮัมหมัดอาลี อาเมดอัมรานอันซัมซีนะครับก็เข้าเยี่ยมคารวะนายกที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยนายกของเราก็ได้ขอบคุณรัฐบาลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เข้าใจสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยมาโดยตลอดและชื่นชมการพัฒนาประเทศและการเติบโตของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นอกจากนี้ยังรู้สึกประทับใจที่เอกอัครราชทูตมีโครงการสำหรับชาวไทยมุสลิมหลายโครงการเช่นการบริจาคเงินสร้างมัสยิดและโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามและในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับในการช่วยเหลือชาวไทยมุสลิมที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้เป็นต้นนะครับทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยตรัสไว้ว่าทุกศาสนาในประเทศไทยต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดและเท่าเทียมกันซึ่งนายกก็ได้น้อมนำมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยหลักสันติวิธีนะครับนอกจากนี้นะครับนายกยังชื่นชมที่เอกอัครราชทูตนะครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ผลักดันการขยายความสัมพันธ์ระหว่างไทยนะครับ กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในด้านต่างๆเสนอให้นะครับทาง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นศูนย์กลางในการกระจายผลผลิตทางการเกษตรของไทยโดยเฉพาะข้าวไทยรวมถึงการร่วมลงทุนในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจชายแดนด้วยนะครับส่วนด้านการท่องเที่ยวไทยก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งมีทั้งนักท่องเที่ยวนะครับที่มาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เองและเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีอันดับ2ของภูมิภาคตะวันออกกลางเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการเดินทางมารับการรักษาพยาบาลในประเทศไทยซึ่งปีที่ผ่านมาก็มีจำนวนมากถึง 155,000 คนซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ยังเห็นพ้องต้องกันในการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศในทุกมิติครับ
ครับโอ้จะให้ทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเป็นศูนย์กระจายข้าวไทยเลย
นะฮะ ครับ ทางการเกษตรเพราะว่าทางนู้นเขาปลูกข้าวไม่ได้เนี่ย
ครับแล้วก็เรื่องการทวงคืนตลาดข้าวนี่เรื่องใหญ่นะครับพี่เบิ้ม
นะฮะ ครับ ฮะ
เพราะว่าไปเสียไปในช่วงโครงการรับจำนำข้าวแล้วมันเสียแล้วมันเอาคืนยากนะครับ
ไอ้นี่จะมีคำถามคุณยิ่งลักษณ์ไหมบอกว่าคือสูญเสียการเป็นเบอร์หนึ่งของการส่งออกข้าวเนี่ย
มันควรจะมีคำถามว่านอกจากผลขาดทุน
คุณยิ่งลักษณ์จะตอบยังไง ฮะ
ที่ปรากฏเนี่ย
ครับ
มันเกิดความเสียหายอะไรบ้างจากโครงการจำนำข้าวเนี่ย
ฮะ ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ควรจะรู้
อืม
นี่ควรจะถามคุณยิ่งลักษณ์หรือควรจะถามอาจารย์วิชาก็ได้
ฮะ
เพราะว่านอกจากผลขาดทุนแล้วมีอย่างอื่นด้วยนะครับเช่น การสูญเสียตลาดส่งออก
อ่า
การสูญเสียการพัฒนาเรื่องพันธุ์ข้าวคุณภาพข้าวคือมุ่งปลูกแต่ข้าวที่ได้ผลผลิตเยอะๆแล้วก็ไวๆ
ครับ อ่า
จะได้เอามาขาย
คือมันเหมือนการทำลายวงจรชีวิตของชาวนา
ถูกต้อง
อันนี้คือ TDI เขาก็ไปศึกษามาแล้วนี่ใช่ไหมฮะอันนี้ถามได้
ครับมันมีความเสียหาย
ถามได้
คือความเสียหายมันมากกว่าผลขาดทุน
ฮะ
ผลขาดทุนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความเสียหาย
ฮะ
ว่าผลขาดทุนเยอะแล้วนะฮะหลายแสนล้านแล้วความเสียหายมันเยอะกว่านั้นอีก
ครับ คุณยิ่งลักษณ์ก็จะบอกว่าชาวนาขายข้าวได้ราคาดีเรามุ่งช่วยชาวนา ถ้าทำแบบนี้ต่อไปในชาวนาจะไม่มีอีกแล้วนะ
เหรอฮะ
ท่านใจร้ายเกินไปหรือเปล่าคะ
เขาไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณช่วยชาวนา
อืม
เขาบอกว่าคุณเนี่ยอมเงินที่ช่วยชาวนาหรือเปล่าขาดทุนปีละ300,000 ล้านแล้วคุณไปเอาไปให้ชาวนาได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยไม่ถึง150,000 ล้าน
เรื่องอมต้องมาถามพี่ฉันฮะ ต้องมาถามเจ๊อ้วนฮะ
ครับ
ฉันไม่รู้เรื่องฮะ
พูดถึงเรื่องพี่น้องเกษตรกรนะครับปัญหาหนึ่งซึ่งโอ้โหมีมาทุกยุคก็คือปัญหาหนี้สินของเกษตรกรพี่เบิ้ม
ครับ ครับ
ครูก็มีหนี้เยอะนะอย่าว่าแต่เกษตรกรวันนี้วันครู
อย่าลืม1661ฮะ
ปลดหนี้หรือเพิ่มหนี้ฮะ
ฮะก็ไม่แน่ฮะต้องลุ้นไว้ก่อนนะครับ
ครับเมื่อวานนี้คุณกิมอังพงนารายณ์นะครับผู้ประสานงานแนวร่วมเกษตรกรไทย
ครับ
ก็เดินทางมามอบดอกไม้ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ยื่นจดหมายเปิดผนึก ผ่านทางคุณอำนวยปฏิเส
ฮะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเนี่ยฮะมาพร้อมกับคณะสมาชิก
ครับ
เพื่อขอให้รัฐบาลและคสช.ใช้อำนาจ ในการแก้ไข
อืม
ปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกร
ครับ
พร้อมเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรโดยให้มีมาตรการปลดหนี้ให้เกษตรกรที่มีหนี้สินจากโครงการส่งเสริมอะไรต่อมีอะไรของรัฐเนี่ย
ฮะ ฮะ
คือมาส่งเสริม ประชาชนแต่ปรากฏว่าทำไปแล้วประชาชนเข้าร่วมแล้วยิ่งเป็นหนี้อีกเนี่ย
ครับ
อันนี้ต้องปลดหนี้อันนี้คุณพงษ์คุณกิมอังนะครับ
ฮะ
แล้วก็บอกว่าให้มีมาตรการลดหนี้ ให้เกษตรกรที่มีอายุเกิน60ปี ให้ชำระ หนี้เงินต้น ร้อยละ
ครับ
20และเกษตรกรที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน 500,000 ให้เหลือหนี้ชำระ
ครับ
ให้เหลือชำระหนี้เงินต้นร้อยละ 30อ๋อคือคนที่อายุ50เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ให้เหลือหนี้ชำระเงินต้นร้อยละ 20ก็คือปรับลดหนี้อ่ะนี่คือการ
อืม
haircut ปรับลดหนี้นะครับ
ครับ ฮะ
อันนี้ก็คือมาตรการที่ทางแนวร่วมเกษตรกรไทยเสนอบางส่วน สำหรับโครงการย้ำนะครับโครงการที่เกิดจากภาครัฐไป ส่งเสริมเขาทำแล้วเกิดหนี้เนี่ยอันนี้ปลดหนี้ให้เลยเพราะถือว่าเป็นการความเสียหายที่เกิดจากรัฐ
ครับ ฮะ อืม
แต่หนี้อื่นๆเนี่ยก็ช่วยลดหนี้ให้เกษตรกร
ฮะ
มากน้อยก็ว่ากันไป
ครับ
เนี่ยนะครับอันนี้เป็นข้อเรียกร้องของทางพี่น้องเกษตรกรที่มายื่นแล้วก็ยื่นผ่านคุณอำนวยปฏิเสนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ก็คือการเดินทางมาส่วนคุณอำนวยเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ
ฮะ
รัฐบาลได้รับทราบปัญหาที่เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ตลอดจนคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรเนี่ยนะครับ
ครับ
คือคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรเนี่ยหมดวาระลงตอนนี้ยังไม่สามารถจัดตั้งกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาได้
อืม
ขอเรียนว่าตอนนี้รัฐบาลได้พยายามเร่งแก้ปัญหาเกษตรกรทุกภาคส่วน
ครับ
แต่ติดขัดปัญหาภายในกองทุนฟื้นฟูคือกองทุนนี้มันเป็น กลไกหลักในการขับเคลื่อนเรื่องที่จะไปแก้ปัญหาแล้วก็ฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรนะครับ
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะไปดูให้อันนี้คุณอำนวยปฏิเสธนะครับ
ครับ เรื่อง ไอ้นั้นเรื่องเกษตรกรนะอันนี้ก็เรื่องมีเรื่องมันสำปะหลังนะฮะที่มีข่าวว่า มีการตรวจสอบมันสำปะหลังตามโกดังต่างๆแล้วก็พบว่ามันสำปะหลังหายไป ล่าสุดนะครับทางผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการคดีพิเศษภาคพร้อมเจ้าหน้าที่อคสนะครับก็คือพันตำรวจโท กรวัฒน์ปานประภากรนะครับก็เข้าตรวจสอบโกดังห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงสีรวมทุนวัฒนาตั้งอยู่ที่เลขที่ 68 หมู่ 2 ตำบลสนับทึบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ตรวจสอบโกดังมันสำปะหลังที่มีการนำออกไปโดยองค์การคลังสินค้าตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคมปีที่แล้ว 13,000 ตันนะครับโดยมันสำปะหลังดังกล่าวเนี่ยเป็นมันสำปะหลังจากโครงการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลังปี 54 และก็ 55 ซึ่งจากการตรวจสอบนะครับพบเพียงร่องรอยความเสียหายที่เกิดจากเพลิงไหม้ตามส่วนต่างๆของโกดังอันนี้มันเผาทำลายหลักฐานเลยนะเนี่ยนะฮะทางพันตำรวจโทกรวัฒน์ก็บอกว่าเจ้าของโกดังได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแกลบ
ครับ ทำไมฮะ
ที่พบปะปนกับมันสำปะหลัง คือเอาแกลบมาแทนนะตอนนี้มันสำปะหลังนะฮะมันก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะก็จะมีการตรวจสอบต่อไปว่าใครเป็นคนทุจริตก่อนสรุปข้อมูลเสนอคณะกรรมการ
อืม ครับ
DSI เพื่อพิจารณาว่าจะรับเป็นคดีพิเศษตามที่อคส.โรงงานคลังสินค้าเนี่ยร้องเรียนมาหรือไม่นะครับทางเจ้าของโกดังก็คือคุณวินัยนันทกังวานบอกว่าก่อนหน้านี้มีบริษัทหนึ่งมาเช่าโกดังเก็บมันสำปะหลังโดยพบความผิดปกติจากบริษัทเช่าว่าจ่ายเงินค่าเช่าแค่12 เดือน
อืม
จากนั้นก็ไม่ได้รับการติดต่อและไม่ได้รับเงินค่าเช่าอีกเลยจึงแจ้งอคส.นะครับมาตรวจสอบก็ปรากฏว่าเห็นอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับโดยในเบื้องต้นก็มีการเอากงเอาแกลบอะไรเนี่ยมายัดใส่โกดังแทนมันสำปะหลังมูลค่าความเสียหายคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า10 ล้านบาท
ครับ
มันทำทุกวิถีทางนะเรื่องทุจริตเนี่ยแม้แต่แกลบแท้ๆเนี่ยมาแทนมันสำปะหลังนี่แทนได้เนี่ย
อืม โอ้ใจคอนะฮะ
นะฮะ แล้วก็เผาด้วยเผาทิ้งด้วย
อืม
ทำลายหลักฐานอีกต่างหากด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาดูที่เรื่องน้ำมันกันบ้างนะครับ
ฮะ
น้ำมันลดราคาเนี่ยพี่เบิ้มก็เรียนท่านผู้ชมไปแล้วตั้งแต่ช่วงเบรกแรกนะครับ
ครับ
คือลดลงมาเนี่ย60 สตางค์ต่อลิตร
ครับ
ยกเว้น E85 ลด 20 สตางค์
อืม
พูดง่ายๆนะครับเบนซินโซฮอล์ดีเซล
ฮะ ครับ
ลดหมด
ครับ
ยกเว้น E85 ที่ลดแค่20 สตางค์ที่เหลือลด 60 สตางค์
20 ตังค์ ครับไม่เป็นไรนี่มันถูกอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ
ทีนี้เนี่ยลองมาดูค่าการตลาดนะฮะไอ้ที่บอกว่าเนี่ย
ครับ
วันก่อนเราบอกว่าค่าการตลาดนี่มันยังเยอะไปนะที่ลดมาเนี่ยเพราะว่า ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยมันลดลงอันนี้ตัวเลขล่าสุดนะครับเนี่ย
ค่าการตลาดนี่ใครได้ฮะ
ค่าการตลาดก็คือบรรดาปั๊ม
คือกำไรจะเรียกว่ากำไรได้ไหมได้ไหม
ก็เป็นกำไรก็ได้
กำไร
เป็นผลมันไม่ใช่กำไรเพราะว่าเขาก็มีต้นทุนของเขาอยู่
เขาก็จะมีโสหุ้ยของเขานู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อันนี้เนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยคิดจากราคาน้ำมันวันที่15มกรานะครับ
ครับ
นี่ฮะเบนซิน95เนี่ย ค่าการตลาดอยู่ที่5บาทนะฮะพี่เบิ้ม คือนั่นแสดงว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยราคาโรงกลั่นเนี่ยมันลดลงไง
ฮะ
ราคาโซฮอล์95ค่าการตลาดนะครับลิตรละ3บาท27สตางค์นะครับ
ครับ
โซฮอล์91ลิตรละ2บาท26 3บาท26สตางค์นะฮะขออภัย
ครับฮะ
โซฮอล์20 E20 ลิตรละ2บาท81สตางค์ครับ
ฮะ
ดีเซลลิตรละ2บาท56สตางค์
ฮะ
ถือว่าสูงไหม สูงมากนะฮะ
อืม
ยังสูงอยู่นะครับกระทรวงพลังงานครับค่าการตลาดโดยที่เหมาะสมเนี่ยเขาประเมินกันว่าบาท50สตางค์
บาท50 สตางค์
2บาทอะใจดี
ฮะ
แต่นี่มันเกิน2บาทหมดเลยอะ
ครับ
น้ำมันทุกชนิดเลยอะเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่ลดอีกได้
ฮะ
มีแนวโน้มที่ลดอีกได้นะครับอันนี้เป็นตัวเลขมาจากทางกสิกรไทย
ครับ
นี่กสิกรไทยอยู่ใน Post Today นะครับอันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ทราบ
ฮะ คือมัน
เพราะว่าเนี่ยถือว่าเยอะพี่เพิ่มสูง
ตอนนี้สูงอยู่เท่าไหร่นะ1 บาท 1 บาทนิดๆนะฮะ
ไอ้ที่เกินบาท50ขึ้นไปใช่ไหม
ฮะใช่ฮะ
คือลดได้ประมาณลิตรละ1บาทอะเอาง่ายๆ
ลดได้อีกลิตรละ1 บาท
เฉพาะค่าการตลาดนะ
ครับ
นาทีนี้
ฮะแต่มีคนเขาคุยกันอย่างนี้นะว่า ราคาน้ำมัน เบนซินธรรมดาเนี่ยนะฮะ
ครับ
กับแก๊สโซฮอล์เนี่ยมันควรจะต่างกันมาก เนื่องจากว่าแก๊สโซฮอล์เราส่งเสริมเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยนะครับมาผลิตเป็นเอทานอล
ครับ ถูกต้อง อย่าง E85 เนี่ยมันควรจะถูกกว่าเพื่อน
E85 ควรจะลงถูกเพราะว่าของเดิมเนี่ย E20 กับ E85 นี่ต่างกัน10 บาท
เพื่อจูงใจ
เพื่อจูงใจนะฮะแล้วล่าสุด E85 อยู่ที่21บาท88 สตางค์ในขณะที่
ครับ
E20 อยู่ที่24บาท58 สตางค์นะฮะ
ส่วนต่างเหลือเท่าไหร่เองครับเนี่ย
ส่วนต่างเหลือ3 บาท
เห็นไหม
น้อยเกินไป
สมัยโน้นเนี่ยไปจูงใจเขาว่ายังไงฮะโอ้มาช่วยกันใช้
ฮะ
E85
ครับ
เพื่อช่วยพลังงานทดแทน
เพราะว่า E85 นี่จะใช้ปริมาณของเอทานอลเนี่ยเยอะกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า E85 ราคานี้คนไม่เติม คนหันไปเติมแก๊สโซฮอล์91 หรือแก๊สโซฮอล์95 ไปเลย
ครับ
ข้ามไปเลย
อันนี้ก็เป็นประเด็นน่าสนใจ
อันนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่า E85 เนี่ยมันดีคือรถรุ่นใหม่นี่ที่ใช้ E85
ครับ
ต้องเติม E85 ถ้าหากว่าใครคิดว่าเติม E85 แล้วมันระเหยเร็วมันหมดเร็วแล้วไปเติม E20 นะฮะ ความการเร่งเนี่ยอืดกว่านะ
ครับ
E85 แล้วที่สำคัญครับมีคนไปด
อืม
มท่อไอเสีย E85
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าหอมมาก
ทำไมฮะ
ก็มันมีส่วนผสมของเอทานอลเยอะ
ฮะ
ใช่ไหมฮะคือมันน้ำมันรักโลกอ่ะมันหอมแต่น้ำมันชนิดอื่นมันเหม็น
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ใช้ E85 เนี่ยก็ดีฮะ
ครับ เออ
ใช้ไปด้วยดมไปด้วย
ก็เป็นประเด็นซึ่งน่าสนใจนะครับมันต้องสร้างโครงสร้างสิ่งจูงใจอะเรื่องพลังงานนะครับ
ครับ มัน ควรจะห่างกันประมาณสัก5 บาทขึ้นไป
อืม
อันนี้มันห่างกันแค่นิดเดียวเองนะฮะแต่เจ๊เกียวมาแล้วนะ
ครับ ว่าไงฮะ
เจ๊เกียวมา
ลดไหมลดราคาเท่าไหร่
เจ๊เกียวบอกว่าเนี่ยอาตีสังสุขอ่ะ อาตีเบิ้งอ่ะชอบว่าเจ๊เกียวสวยอยู่แล้วเจ๊เกียวบอกว่าจะมีการประชุมกับสมาชิกสมาคมเพื่อเปิดให้บริการรถร่วมบขส low cost รถทัวร์
ครับ
บขสต้นทุนต่ำ
ครับ
low cost รถทัวร์
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ทุนจริงครับจะแข่งขันกับ low cost airline สายการบินต้นทุนต่ำ
มันต้องอย่างนี้สิเจ๊เจ๊ต้องคิดคิดคิด
เจ๊มีหมอง
คิด หาวิธีธุรกิจเพื่อดึงลูกค้า
ฮะ
ไม่ใช่ไปชี้หน้า low cost ว่าคุณลดราคาต่ำไปมันไม่ใช่เราต้องคิดคิดคิดปรับปรุงของเราเอง
ฮะ แต่รูปแบบของเจ๊อย่างนี้นะเจ๊ก็จะลดต้นทุนคือลดราคาค่าตั๋วลงมาแต่ว่าพอขึ้นรถทัวร์ของเจ๊เนี่ยเจ๊จะไม่มีน้ำดื่มไม่มีขนมให้เหมือนเดิม
อ่า ครับ อันนั้นมันเรื่องของเจ๊เจ๊ไปจัดการเอา
เจ๊ไม่มีให้
อ่า
ใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อเข้ามากินเอง
ครับ
นะฮะแต่ว่าไอ้เรื่องความปลอดภัยอะไรเนี่ยนะของเจ๊มีให้เหมือนเดิม
อันนี้สำคัญเจ๊
มีให้เหมือนเดิมเพราะเนื่องจากว่า 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจรถทัวร์ของเจ๊เนี่ยผู้โดยสารหายไป40 คง 40% เนื่องจากว่าธุรกิจของสายการบิน
ครับ
low cost มาแย่งผู้โดยสารไปหมด
อืม
แล้วก็วันนี้นี่มีข่าวดีนะเจ๊ลดให้อีกกิโลละ
เท่าไหร่ฮะ
2 สตางค์
กิโลเมตรละ2 สตางค์
2 สตางค์
ขอบพระคุณเจ๊มากซึ้งเหลือเกิน
ถึงมากฮะ
ซึ้งใจมากราคาน้ำมันดีเซลลดลงมาเนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ย4 บาทกว่าแล้วนะครับ4 บาทกว่าต่อลิตรนะฮะเฉพาะดีเซลนะ
ไม่รู้เจ๊ ไม่รู้ เจ๊จะลด2 สตางค์ต่อกิโลอ่ะ
เริ่ม16 มกราคมคือเริ่มวันนี้
เริ่มวันนี้เป็นข่าวดีเลยนะฮะ
แต่การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นก่อนที่ดีเซลจะลดลงอีก2ระลอกนะ
ใช่
ต้องบอกเจ๊นะฮะ
ครับ
งั้นตอนนี้เจ๊ก็ต้องปรับเพิ่มการลดขึ้นอีกแล้วแหละจากเดิมเนี่ย2
เจ๊
สตางค์ใช่ไหม
ช้าตลอด
มันก็ต้องเบิ้ลไปอีกสักหลายสตางค์หน่อยเจ๊
ฮะ แต่ว่าล่าสุดนะแอร์เอเชียเขาออกมาเปิดเผยว่าแอร์เอเชียประกาศลด ธรรมเนียม ค่าน้ำมัน
ครับ
เนื่องจากว่าราคาน้ำมันลดลงราคาน้ำมันที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับ120 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเหลือ 85 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลส่งผลให้ราคาตั๋วเครื่องบินทั้งหมดปรับลงตามไปด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีการลดค่าธรรมเนียมน้ำมันของสายการบินลงนะครับอ้าวอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
ครับ
มีตั๋ว0 บาทด้วยนะแอร์เอเชียนี่นะ
เอาเหรอ
มีกี่ที่นั่งไม่รู้สงสัยที่นั่งเดียวนั่งปีกหรือนั่งหางก็ไม่รู้
ครับคื
นะฮะ 0 บาท
อเขาก็บอกนะครับทางแอร์เอเชียว่าไอ้ที่เขาจัดลดราคาถูกเนี่ย
ครับ ฮะ
ที่เขาทำได้เนี่ยเพราะว่าเขาใช้วิธีเฉลี่ยไง
ครับ
มันจะมีบางช่วงเวลาที่ราคาแพงบางช่วงเวลาราคาถูกแต่เฉลี่ยไปมันอยู่ได้แล้วมันมีกำไร
ฮะ ครับ
แล้วเขายังสอนไปยังทางรถทัวร์ด้วยนะ
ฮะ
ว่าก็ลองไปดูสิเรื่องค่าโดยสารเรื่องการจัดการอะไรยังไงนะครับมันไม่ใช่ว่าเขาขาย low cost อย่างเงี้ย
ครับ
ราคาตั๋วลดลงได้แล้วเขาลดแล้วเขาเจ๊งหรือเปล่าล่ะเขาไม่ได้เจ๊ง
ไม่ได้เจ๊ง
เพราะฉะนั้นลองดูว่าอะไรลดได้ก็ลดนี่นะครับคืออันนี้คือประโยชน์จากการแข่งขันไง
แต่ของเจ๊เกียวลด ถ้าเจ๊เกียวลดก็ไม่เจ๊ง
ที่ผ่านมาที่มันต่ำมากเพราะอะไรครับมันเป็นสงครามราคากันในบรรดา
ฮะ
low cost อ่ะ
ครับ
ลองดูเจ๊เกียวสิให้เจ๊เกียวมีคู่แข่งชัดๆในทุกเส้นทางเนี่ย
อืม ฮะ
อย่างเงี้ยถ้าเจ๊เกียวไม่ลดเนี่ยเดี๋ยวคนจะแห่ไปใช้
ครับ
คู่แข่งของเจ๊เนี่ยแล้วเจ๊ก็จัดการของเจ๊เองได้นะครับ
ฮะ
เอาเติมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องสัมปทานน้ำมันนี่นะครับ
เป็นไงฮะ
คุณณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าการพลังงานออกมาบอกว่า
ณรงค์ชัย ครับ
การนำระบบสัมปทานมาใช้ในการสำรวจและขุดเจาะน้ำมันรอบที่ 21 ถือว่าเป็นระบบที่เหมาะสมกับประเทศไทยที่สุด
อืม ฮะ
กระทรวงพลังงานจะเปิดให้ผู้สนใจยื่นประมูลแปลงสัมปทานได้จนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้
ครับ
จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆตามแผนที่กำหนดไว้
ฮะ
เราต้องรักษาเกียรติยศของคนไทยของประเทศไทย
อืม
ไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครเชื่อถือส่วนผลการศึกษาของสปช.นั้นถือเป็นข้อเสนอแนะ
อืม อืม
และพร้อมรับฟังเพื่อนำมาพิจารณานะครับ
ฮะ
ข้อเสนอของสปช.เนี่ยนะครับเขาเสนอก็คือเขาไม่เห็นด้วยที่จะเปิดสัมปทานรอบที่ 21 แบบเดิมต่อไปแบบที่เปิดอยู่เนี่ยต่อไป
ครับ ฮะ
เท่านั้นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยทางกระทรวงพลังงานออกมายืนยันอย่างเงี้ยโดยตัวรัฐมนตรีเองเนี่ยเอาละสิทีนี้
ครับ ฮะ
ทางคุณรสนาโตสิตกูล ในฐานะที่เป็นสปช.คนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น1ใน130เสียงอ่ะก็ออกมาบอกเลยบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่ฟังเสียงมติของสปช.ที่คัดค้านการเปิดสัมปทานรอบที่ 21 ก็ไม่ควรส่งเรื่องมาถามความเห็นของสปช.ตั้งแต่แรก
ครับ ฮะ
มติที่ออกมาเนี่ยมันเกินกึ่งหนึ่งด้วยซ้ำ
ครับ
คือเกินครึ่งของสปช.
130เสียงอ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลเดินหน้าเปิดสัมปทานต่อไปแบบเดิมเนี่ย มันก็หมายความว่ารัฐบาลเพียงแค่หวังให้สปช.รองรับความชอบธรรมเท่านั้นเอง
อืม
และมันจะทำให้สังคมไม่เชื่อมั่นต่อกระบวนการการปฏิรูปต่อไปด้วย
ฮะ
อันนี้ในมุมคุณรสนานะครับ
ครับ
แต่ทางปลัดกระทรวงพลังงานทีนี้ข้าราชการบ้างคุณอารีพงษ์ผู้ชอุ่มก็ยืนยันว่าไอ้การเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ระบบ
ครับ
Thailand 3 Plus เนี่ยมันเป็นระบบที่มีการปรับปรุงการจ่ายผลตอบแทนทำให้ภาครัฐได้ผลประโยชน์ผลตอบแทนสูง
ครับ
สูงกว่าที่มีอยู่เดิม
ครับ
และสูงกว่าเมื่อเทียบกับระบบแบ่งปันผลผลิต สูงกว่าอันนี้คือเขาก็ยืนยัน
อืม ฮะ
นะ อันนี้ก็เดี๋ยวดูกันต่อว่านายกจะว่ายังไง
แต่ ครับก็
นายกยังไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยนะฮะ
แต่ก็มีรายงานข่าวเหมือนกันนะว่านายกเองเนี่ยก็ฟังเสียงกลุ่มที่คัดค้านอยู่นะฮะซึ่งก็จะต้องตัดสินใจ ว่าจะเอายังไงจะถอนมติครม.ออกมาก่อนไหมที่จะมาดูว่าระบบอื่นๆที่เขาเสนอมาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อะไรบ้างที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพื่อให้มันเกิดความเหมาะสมกับประเทศไทยที่สุด
ครับคือมันไม่จำเป็นต้องเลิกสัมปทานอะไรทั้งหมดนี่แต่ว่าเอาข้อดีสิ่งที่เขาท้วงติงกันนะเช่น
ไม่จำเป็นฮะ ฮะ
มันก็คือเงื่อนไขการแบ่งปันผลประโยชน์ไงเอาเข้ามาใส่ในสัมปทานเพิ่มไหมหรือคุยกันให้มันตกลงกันให้มันเห็นข้อเท็จจริงชัดๆว่าที่อ้างว่าระบบ
ครับ ฮะ
Thailand 3 Plus เนี่ย
อืม
มันเกิดประโยชน์ถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ครับ
รับได้ 70-80% เนี่ยจริงหรือเปล่าก็นำเสนอตัวเลขกันให้มันชัดเจนคุยกันอีกสักทีหนึ่งก็ยังได้เลยแต่ไม่ใช่มาอ้างว่ายังไงก็ต้องเดินต่อเพราะว่าไม่งั้นจะเสียความเชื่อมั่นของประเทศถ้าอ้างแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันอ้างแบบไม่สนใจเหตุผลเรื่องอื่นๆด้วย
ฮะ อืม ฮะ อืม ฮะอย่างคุณอาลีพงษ์เนี่ยก็บอกว่าระบบ PSC เนี่ยยังทำไม่ได้ในบ้านเรา
ครับ
อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 ปี
ก็ชี้แจงสิฮะว่า 4-5 ปีทำไมต้องใช้เวลาขนาดนั้น
อ่า
ถ้าจะทำจริงๆเนี่ยมันติดอะไรเหรอถ้าติดอะไรก็มีอำนาจพิเศษอยู่นี่ทำได้นี่
นะฮะ อืม ครับ
ถูกไหมฮะเขาก็ตอบโต้กลับมาได้เอาข้อเท็จจริงมาดูกันดีกว่าว่าระบบไหนข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
ฮะ ครับ
แล้วจะผสมผสานได้ไหมหรือยังไง
อืม
คุยกันด้วยเหตุด้วยผลดีกว่า
ครับ
อย่าอคติทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ฮะ
คุยกันตรงนี้ดีกว่า
ครับก็ยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักกันแล้วกันนะฮะ
ครับ หมดเวลาแล้วฮะพี่เบิ้ม
วันนี้ก็ช่วงต่อไปพี่สำราญรอดเพชร
ครับ
แล้วก็พี่ถนอมอ่อนเกตพลก็จะมาขยายข่าวกันต่อนะฮะ
ครับ
วันนี้น้องสันติสุขผมเบิ้มประชาไทยและทีมงานทุกคนขอบพระคุณทุกท่านพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าสวัสดีครับ